สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขยายความคำว่า Meta กันนะครับ แล้วก็พร้อมตัวน่าแบนประจำซีซั่นนะ Meta ก็ย่อมาจากคำว่า most effective tactical advantage นะครับ หรือว่ากลยุทธ์ ที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับเอ่อตัวละครที่นิยมหรือว่ากลยุทธ์ที่นิยมกันใน ROV นะครับ ก็มันก็จะนิยมจากสิ่งที่ทำให้เราชนะได้แบบว่าเรื่อยๆเนาะ อันไหนที่มันชนะเยอะสุดคนก็จะ มักจะเล่นกันนะครับ มักจะแบบเออเล่นตามกัน เพราะว่ามันชนะได้ง่าย แต่ว่าอะไรที่เก่งที่สุดหรือว่าที่ดีที่สุดก็ไม่จำเป็นว่าอาจจะฮิตที่สุดก็ได้นะครับ มันอาจจะมีกลยุทธ์ที่ดีกว่าก็ได้ ซึ่งคนยังมองหาไม่ถึงนะครับ เพราะว่า เอ่อกลยุทธ์ไอ้คำว่า meta เนี่ยไม่ได้แปลว่าเอ่อตัวที่ดีที่สุด meta เนี่ยมันแปลว่า most นะครับ แปลว่าเป็นแปลที่แปลว่าที่นิยมนะครับ ไม่ไม่ได้แปลว่า ดีที่สุด แต่อะไรที่มันเป็นที่นิยมก็ดีนั่นแหละครับ เพราะว่าอะไรที่มันชนะเยอะคนก็นิยมเล่นกันอยู่แล้ว ตัวละครที่ผมคิดว่าน่าแบนที่สุดใน ตอนนี้แล้วก็อย่าให้มันหลุดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็น Volkath ครับ ซึ่งไอตัวนี้มันแปลกๆตรงที่ว่าเอามาเล่น roam หรือว่าเอามาเล่นในตำแหน่งที่เงินน้อย ในในสถานการณ์ที่เงินน้อยกว่าคนอื่น มันก็ยังสามารถที่จะออนไลน์ได้ที่จะเล่นได้ขอแค่มันเลเวลสี่นะ ผมก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เหมือนกัน มันล้วง carry ล้วง mage โหดมากครับ แล้วมันก็ teamfight เก่งด้วย ตีดูดเลือด ตี เอ โอ อี วิ่งไว นะครับ อมตะ เอ่อ ถือว่าแบบดีมากเลยนะสำหรับผมแล้ว ก็ควรควรแบนไปเถอะนะครับ ตัวละครแก้ทางมันก็มีอย่างเช่นลัมเบอร์นะครับลัมเบอร์เออไม่ใช่ผมพูดผิด หมายถึงเออเบลดัมนะเบลดัมนี่เป็นพวกตัวแก้ทางตัวเปิดโหมดหลายๆตัวนะ อย่างเช่นพวกคิวกรอดลอเรียวก็สามารถแก้ได้ครับ แต่ว่าผมมักจะเล็ง เล็งจับโวขาดไม่ค่อยได้เพราะว่ามันวิ่งไวเนี่ยนะครับ มันไม่ค่อย work ส่วนอารัมอาเลเตอร์ก็ เออ ก็งั้นๆนะครับ เราก็จะมักจะพูดกันว่าอารัมอาเลสเตอร์มันชนะทุกตัวอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าโวขาด roam เนี่ยมัน เอ่อมีอมตะด้วยแล้วก็มีของแท้งมันมันไม่ได้เล่น การออกของ damage กันนะครับ กว่าจะตีมันตายได้ก็นานอยู่นะ ดีไม่ดีอาจจะเจ็บเองตายเองด้วยนะครับสำหรับอารัม